ทางด้านขันนะครับท่านต้องวนมาทางด้านนี้นะครับด้านหลัง นะครับรับขันด้วยนะครับ
เออเสร็จแล้วนะฮะพาแขกผู้ใหญ่ไปที่แจกข้าวเลยนะฮะ
ฮะ เรียนเชิญพี่ต้อยด้วยครับ นะทุกท่านเลย นะครับ
ใส่ในขันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทหรือแล้วแต่จะใส่เท่าไหร่พันหนึ่งก็ได้ห้าร้อยแล้วแต่ศรัทธา
นะ ครับผม
เราไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับเราถวายทั้งหมด
ก็ทีมงานของตระกูลเชิญยิ้มด้วยนะครับพี่เจเล แล้วก็ท่านนายกโอบะ พี่ต้อย แล้วก็พี่ดอน
เดี๋ยวไปหนึ่งนะ
นะ
อ่าพี่เลาะ
ก็ขออนุญาตพี่น้องสักนิดหนึ่งนะครับวันนี้ ทางด้านเกจิอาจารย์ดังนะครับเราที่เราเห็นกันอยู่แบบนี้ได้ให้ท่านเมตตา นะครับ จะเป็นทางด้านพระอาจารย์เลี้ยงนะครับหรือก็ทางด้านพระอาจารย์ปืนนะครับวันนี้ท่านมาเนี่ยโชคดีมีชัยด้วยกัน นะฮะ นะครับก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับ อดใจรอสักครู่หนึ่งครับกับขออภัยด้วยอย่าว่ากันนะครับ เราก็เห็นเห็นกันอยู่ ช่วงเวลานั้นเบียดจริงๆนะครับเราพยายาม นี่ก็กระตั้ว
พี่ต๋องอ่ะพี่ต๋องอ่ะพี่ต๋อง
นะฮะยังไม่ได้ทำการแสดงเลย
พี่ต๋องอยู่ไหนเอ่ย
พี่ต๋องครับพี่ต๋อง พระพลพยัคฆราชมุนีครับให้ ทำพิธีครอบ นะครับ แล้วก็พ่อเทียมนะครับ ปะพรมน้ำพระพุทธมนต์แล้วก็พระอาจารย์องค์ดำ นะครับมอบของเป็นที่ระลึกนะนี่ครับเป็นสิ่งที่เป็นมหามงคลครับวันนี้
ผมจะจบแถว เอ่อแค่ตรงนี้นะฮะ
ฮะ ตรงนี้พร้อมอยู่แล้วครับ นะพ่อเทียมก็ ถือว่าเป็นปุยชนีบุคคลอีกอย่างหนึ่งนะฮะที่ เขาบอกว่าจอมขมังเวทแห่ง
รัชโย
ฝั่งธนบุรี
รัชโยเข้ามา นาย
อ่า
นายครอบไหม มาลุกแล้ว นะฮะเพราะว่าผมจะต้องให้พ่อเทียมพักนะฮะ เราจะให้หมดทุกคนไม่ได้นะฮะตอนนี้ แต่ครอบเหมือนเดิมนะฮะ อภินายมาเร็วๆ
ครับผม เอาตามนั้นเลยครับ อาจารย์นี่อยู่ตรงไหนครับยกมือนิดนึง
พี่แจ๊ดพี่แจ๊ดพี่แจนพี่ตั๊กเสร็จแล้วเดี๋ยวไปรอแจกข้าวไปหนึ่งนะลูกนะ
อ่าอาจารย์ครับด้านนี้ อาจารย์รบกวนด้านนี้นิดหนึ่งครับสักครู่ครับด้วยความเคารพอาจารย์เน อาจารย์ครับอาจารย์เนนี่ตรงมองตรงมาครับมองตรงมา เอ่อครับผมด้วยความเคารพครับ เขารออาจารย์อยู่ด้านนี้นานละ
อย่าเพิ่งอัดเข้ามาครับขยับครับขยับหน่อยนะฮะอย่าเพิ่งอัดมานะครับ อะไรวะ บัตรคิว เจ็ดศูนย์หนึ่งทั้งหมดโอเค แล้วมายื่นผมก็มองไม่เห็น เออ โอเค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 
นะครับก็ พี่ต้อยนะฮะทีมงานของโจ๊กเกอร์ Family ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านครับอาจจะเอ่ยชื่อ นะครับไม่ทั่วถึงครับศิลปินตลกพี่น้องเรา นะฮะ ด้วยความเคารพนะครับกราบขออภัยด้วย ช่วงนี้ทุกคนอยากได้รับความเมตตานะครับ คณะศิษยานุศิษย์ของพ่อพลพยัคฆราชมุนี ขอบคุณอาจารย์แบท นะครับและ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะ
ทีมงานของ โกแชมป์นะครับดูแล ท่านพ่ออยู่ แล้วก็ขอบคุณทีมงานของพ่อเทียมซิวใจเอื้อ
พี่หลงพี่เอ๋มา
นะอาจารย์หนุ่มบางสแก
พอเดี๋ยวพี่ครอบเสร็จพี่ต้องไปแจกข้าว นะฮะเพราะคุณ ได้ทำการร่วมแจกข้าวนะจ๊ะ
สาธุ เจ็ดร้อยหนึ่งใบนะฮะทางด้านข้าว
เออผมขอขันให้พี่หลงกับพี่เอ๋ก่อน โอเค
แล้วก็ขออภัยด้วยนะครับทางด้านเวลานะครับ ท่านที่นำการแสดงมานะครับพี่บอลบอกขอ ขอบพระคุณนะครับแต่ก็ นะต้องขอรับน้ำใจไว้นะครับอย่าว่ากันนะครับทางด้านเวลาเลยเบียดจริงๆครับ ท่านดูคนนะครับที่จะ ได้ครอบ นะครับ กับ พ่อพลพยัคฆราชมุนีนะครับและทางด้านอาจารย์ ที่มา ร่วมในพิธีนะฮะความเป็นมหามงคล นะครับเราก็ล่าช้าสักนิดหนึ่งนะครับอย่าว่ากันนะครับเราเห็นเห็นกันอยู่นะครับ
หลบทางให้ปีพาทของลิเกสอนรามน้ำเพชรด้วยนะครับ
ครับผม
เอ่อ ทางนี้นะฮะขยับให้ผมหน่อยนะครับ นะฮะ ช่วยขยับหน่อยนะครับผม โอเค ตอนนี้ยังนั่งได้อยู่เดี๋ยวสักพักจะต้องขยับนะจ๊ะ โอเค
นะ นะครับขอบพระคุณผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับวันนี้
คุณแจ็คแฟนฉัน เดี๋ยวคุณแจ็คไปรอแจกข้าวด้วยนะครับนะครับโอเค พี่ต้อยนะฮะพี่ตั๊กพี่แจ๊พี่แจง พี่น้องโจ๊กเกอร์ก็มาดิครับพี่นุ้ยเดี๋ยวเราไปแจกข้าวด้วยกันนะครับ
ครับ
บางทีก็ดีใจอะ สุภาพสตรีนะฮะ อย่าดีใจแล้วกอดพ่อพลไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะฮะคุณพี่สกัญญา เข้าใจว่าคิดถึง